สวัสดีผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoL Rider วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่จะได้ไปพบกับพี่ก้องนะครับ พี่ชาย ตอนนี้แกได้ทำการออกรถใหม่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  รุ่นอะไรยี่ห้ออะไร เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ เด็ดแน่นอนไปกันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider วันนี้จะพาคุณเธอทุกท่านมารู้จักกับพี่ๆกันก่อนเลยสวัสดีครับ พี่ก้องพี่แมนสวัสดีครับอ่ะวันนี้นะครับเห็นสามหนุ่มสามมุม มีสองหนุ่มที่เหมือนกัน คือ zontes 350e ของพวกเรานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะหนึ่งท่านท่านนี้ก็คือเข้มมาเลยรอเด็ดดุ มันก็คือ zontes 368G นะครับ ตัว จะบอกว่าใหม่ก็เห็นเยอะแล้วนะครับ คงไม่ได้ใหม่แล้ว เพราะว่าออกมาประมาณหนึ่งแต่ว่ารถ พี่เขาพี่ก้องได้นานหรือยังรถคันนี้
ประมาณ1 อาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์เอ้ยใหม่อยู่ถ้างั้นนะสำหรับพี่ก้องยังนิ้งเลยใหม่
เพิ่งรับเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
เพิ่งรับของแต่งดูมันเต็มมากเลยนะพี่อ่ะถามก่อนผมรู้จักพี่ก้องมานาน
ครับ
พี่ก้องออกรถมาหลายรุ่น
ใช่ครับ
คิดยังไงมารถจีนพี่
ก็ จากที่ดูรีวิวเนาะ
อ่า
กับ คุณสมบัติของตัวรถที่มันมีที่มันโดดเด่นนะครับแล้วก็อยากลองใช้งานอยากลองพิสูจน์ดูว่าที่เขาให้มามันคุ้มจริงไหม
โอเค
นะฮะส่วนรายละเอียดข้างหลังต้องใช้เวลาดูกันไปการบริการงานอะไรอีกทีหนึ่งนะครับแต่เท่าที่ดูเขา
ผม
support ดีครับ
ใช่ไหมฮะ
เวลารถมีปัญหาไวครับ
โอเคผมก็โดนตกเหมือนพี่เนี่ยผมแค่ไปนั่งลองคล่อมที่ศูนย์จบเลย
ป้ายยาเรียบร้อยครับ
พาเมียพาลูกไปจบเลย ท้ายที่สุดก็จบมา ไอ้น้องจีนเทา มีน้องจีนเทา น้องจีนดำ <laughs> จะเรียกว่าน้องจีนเทา น้องจีนดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเนาะ อย่างที่บอกว่ารถมันเป็นคนละสไตล์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ตัวริ่งจ๋าๆอันนี้ก็จะประมาณว่าขี่ในเมืองเนาะ แต่ว่ามันก็ได้แหละทางไกลได้ทั้งคู่ว่ารถขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิติรถด้านหน้ากัน นี่ ต้องบอกว่าพี่ก้องแต่งเต็มแล้ว เต็มเรื่องพี่อ่ะ มันมีอะไรอีกอ่ะ พี่ มาโชว์หน่อย
เท่าที่อยากใส่แล้วนะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่คิดว่ามันพอๆเหลือๆสำหรับพี่แกแล้วนะครับ เห็นบอกว่ามีสั่งมาเพิ่มเติม
รถมาให้ค่อนข้างครบอยู่แล้ว
มันมาอย่างเช่นไอ้พวก crash bar นี่คงไม่ต้องหรอกมันมา นี่เห็นไหมตรงนี้สวยมาก สวยมาก
กันรอยนะครับติดเครื่องเข้าไป
โอเค แล้วก็มันก็เป็นสักๆนะสักๆใช่ไหมฮะ
เป็นแผ่นยางเลยครับ เกอร์
เป็นแผ่นยางเลย
เป็นแผ่นยางเลย
โอ้ยใส่โอลินด้วยพี่
ติดเองกับมือครับ
ติดเองกับมือติดเองกับมือ จะได้มีมิตินะครับ ดูครับดูดูรอบข้าง เรามาดูมิติก่อน
การ์ดแฮนด์
อืม
อันเดิมมันจะเป็นดำๆนะครับ
อือฮึ
เสริมขึ้นมาให้ดู เข้มขึ้น้
ให มันเข้มขึ้นนะ
ดูมีมิติขึ้นครับดูสวยขึ้น
มีมิติขึ้นตรงการ์ดแฮนด์
แล้วก็มาที่การ์ดไฟหน้า
อือฮึ
ตัวนี้ จะเป็น ไฟสีเหลือง
ไฟสีเหลือง
ไฟเดิมเป็นไฟขาวเนาะอันนี้เรา
เดี๋ยวไอ้นี่จริง ๆ มันไม่ใช่สีนี้ใช่ปะ
เป็นสีนี้ครับ
หรือว่า สีนี้เลย
แต่พอเปิดปุ๊บไฟจากไฟขาวเรามันจะเป็นไฟเหลือง
อ๋อ
ชัดขึ้น
ครับครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้อันนี้เป็นผ้าหุ้มโช้คกันเปื้อน
โอ้
เวลานั้นดินก็ติดแค่ตรงนี้
ครับ
ไม่ใช่ไม่ถึงแกนข้างบน
คือมันก็ยืดไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
มันก็ขยับให้ตัวได้อยู่แล้ว
อ๋อขยับได้อยู่ ให้ตัวได้อยู่ โอเค ผมก็นึกว่า ในกรณีที่มันยุบเยอะๆ มันก็
แล้วก็มีแต่ของบอสเปลี่ยนเข้าไปใหม่แต่เดี๋ยวรู้สึก
ไม่มีปัญหา โอ้เปลี่ยนแต่
จะเบาไปนิดนึง
โอเค ดูครับ เปลี่ยนเป็นบอส
เสียงก็ ดังขึ้นได้มั่นใจขึ้น
ครับ
จะมี crash bar ครอบ ตัวกันกระแทกเนาะเขาเรียกเนาะ
ตัวนี้มอเตอร์วูฟเนาะ
แต่อันนี้ของศูนย์ให้มา
คือตรงนี้ก่อนหน้านี้มันไม่มีเนาะ
ไม่มี
โอเค โอเค
ที่วางแก้วน้ำ
ที่วางที่ ห้อยที่ใส่แก้วน้ำ
จะเป็นตัวกันรอยต่าง
ข้อนี้ของดีรุ่น
ๆราคาไม่แพงครับ 300-400
เออ ของรุ่นเนี้ย อิจฉามากมันมีไม้แกงอัตโนมัติ <laughs> โคตรดี
แล้วก็ใต้เบาะ
ครับใส่เบาะ
จะเป็นตัวนี้
โอ้
ชิ้นใหม่จะครอบเต็มกว่าของเดิม
อืม
นิ่มแล้วก็กันความร้อนได้ด้วยนะครับ
คือพี่เอาออกเลยของเดิม
ใช่ครับอันเดิมมันครอบอยู่แค่ครึ่งเดียวมันครอบไม่ถึงครึ่งเนาะแล้วก็ความร้อนขึ้นมาตัวนี้มันจะมีฉนวนด้านล่าง
ครับ อืม ครับ
สะท้อนความร้อนออกคือบล็อกเลยจะเบา
อนุญาตนะครับ อ๋อ ประมาณนี้
ใช่นี่เป็น
อ๋อ เจอแล้ว เป็น
หรือถ้ารถ
กันความร้อน
คันอื่นก็อันนี้ซื้อมาเพิ่มได้ครับ
อืม
ตัวแผ่นกันความร้อน
ครับ
จุของได้เยอะครับใต้เบาะ
กว้างกว่าตัว 350e ประมาณหนึ่งเลยนะ
แล้วก็มีไฟใต้เบาะมีจุดชาร์จไฟเหมือนกัน
ตรงนี้ นี่ฮะ แต่เอาจริงๆ ไฟไม่ค่อยสว่างมากหรอกใต้เบาะมันติดมาเป็นกิมมิค
แล้วก็ตัวนี้ rack ท้ายอันนี้ของจีนเลย
อือฮึ
ที่เขาขายมาก่อนดูงานจะแข็งแรงนะครับเหล็กหนา
ครับ อืม
พร้อมคาน
ครับ
รับที่หัวน็อตแล้วก็มีคาน
โอ้คานตรงนี้ค้ำยันไว้
ยันตรงกลางกล่องอีก
โอ้ ก็ประมาณนึงเลยนะ ดีเลยนะ เอ
ตัวนี้ปี๊บ57 ลิตร
57
มันจะมี3ไซส์แต่ว่าอันนี้ไซส์กลาง
ครับไซ ส์ใกล้เคียงกับของผม ผมก็สั่ง57พอดีพอดีไม่ได้ออกข้างเยอะเกินไป
ข้างในก็มีนวมอย่างดี
โอเค
ราคาไม่แพงครับสั่งดูใน
ครับ
Shopee ได้เลย
น่าจะประมาณไม่เกิน2,000
จะต้องใบกับของเพิ่มเติมได้อีกนะ
2,000 ต้นๆครับ
ใส่ปี๊บ มันก็สติกเกอร์ติดแต่งเพื่อความสวยงามทั่วไป
อืมครับ
แล้วก็มีตัวนี้กันดีดตัวนี้ติดเพิ่มนะครับไม่ได้มา
เอาอันนี้ติดเพิ่มเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ก่อนหน้านี้มันถึงแค่ไหนหรืออะไรยังไงโล่งเลยเหรอพี่
มันโล่งๆครับ ใช่มันโล่งเลยตอนนี้ไม่มี
อ๋อโอเค โอเค โอเค
ดีดขึ้น ถ้าใครชอบการเยอะก็มีตัวนี้เสริมมาครอบด้านท้ายอีก
มันมีอยู่ใช่ไหมครับ
มี
โอเค
แต่ว่ามันเยอะไปมันไม่เท่
เยอะไปใช่ใช่มันเยอะไปมันเยอะไปแต่อย่างเงี้ยดีแล้วนี่
ได้โชว์ล้อ
ใช่ครับ สวยสวย
มีตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ติดครอบเข้าไปโชว์ใช่ใช่ครับ
หมายถึงไอ้ตัวนี้เนาะพี่นะ เออก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นี่หว่าเมื่อกี้ไป เปิดกันเลยมา
ดูมีมิติขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เดิมมันเป็นสีเดียวกับทั้งเบาะ
ครับ
ใช่ไอ้ทั้งท่อ
อืม
ก็ค่อนข้างครบครับการใช้งาน
ครบแล้วหมายถึงว่าไอ้ที่พี่แต่งผมว่ามันก็ใช้จบเลยนะ
ในนี้ได้ใช้ประโยชน์ครับ
เดี๋ยวผมถามไอ้ตัวนี้เออผมก็ว่าอยู่
มีชิวหน้า ชิวหน้านี่ก็ของใหม่
เพราะมันไม่น่าจะทึบนะตัวที่ให้มา
ตัวเดิมจะเป็นชิวใสเนาะ
ใช่
อันนี้ชิวสั่งมาใหม่ของแต่งของบ้านเรานะครับ
อืมมันสูงเท่ากันไหมพี่
สูงกว่าครับ
หมายถึงไอ้ตัวนี้สูงกว่า
สูงกว่าถ้าชิวเดิมประมาณ
อ๋อ โอเค
ขึ้นมาอีก
อ่ะพี่สาธิตการปรับชิวให้ดูหน่อย บางคนนะว่า
อันนี้คือระดับต่ำสุดนะครับ
อือฮึ
เวลาปรับก็แค่บิดสวนทางกัน
โอเค
ยกขึ้นได้เลยมี5ระดับ
โอเคมี5ระดับ
ใช่ครับอันนี้นี่คือสูงสุดเสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้
อือฮึ โอเค
ลมพ้นหัวแน่นอนครับ
ใช่ใช่ลมตีเลยหมวกกันน็อกแน่
พ้นแน่นอน แต่อันนี้คุมโทนดำครับเลยใช้ชิวสีดำ
ๆผมว่าดูดีแล้วครับ
เน้นความดุดัน
test test ดู test ดู
การตัดลมก็โอเคครับลมไม่โดนลมโดนตัวได้แต่ว่าลมผ่านหัว
อืม ผมว่ามันน่าจะโดนตัวอยู่
โดนตัว
เย็นเย็น
เราจะได้ไม่ร้อนครับ
เพราะว่ามันแบบเนี้ย ฉีก
ใช่
มันแคบเข้ามาของเดิมมันก็ประมาณนี้ไหมพี่
ของเดิมมันจะกว้างครับ
กว้างกว่า
จะตรงอย่างนี้เลย
โอเค
ตรงเลย
ไอ้ตัวเนี้ยลมจะตีระหว่างแขนให้มันเย็นๆผมคิดว่านะเท่าที่ดู รูปลักษณ์ของทรงชิวนะจะให้พี่ก้องคล่อมดูทั้งสองคันด้วยนะจีนเทานี้ดูมาบ่อยแล้ว เรามาดูคันนี้กันดีกว่าอ่ะ พี่ก้องขออนุญาตให้พี่ช่วยคล่อมดูหน่อย โอเคเอาลงก่อน บอกความสูงเลยพี่
อันนี้สูง169นะครับ
169ใกล้เคียงกับผมโอเค
ก็จะ เกือบสุดบอนะครับ
เกือบสุดบอดู
ปลายเท้า
เลื่อน
แต่ว่าตรงนี้เขาเว้าหลบให้
มา โอเค
ตรงนี้เว้าหลบให้นะครับ จะได้ไม่กลางมาก
ดูครับ
ประมาณนี้
ดูเท้าดูเท้า ก็ประมาณหนึ่งเลยนะประมาณหนึ่งเลยนะ
ถ้าเสริมพื้นรองเท้าหนาก็จะ ไม่ต้องที่เยอะขนาดนี้
ใช่ไหมครับ
ปรับได้ครับปรับได้
ทีนี้พี่ก้องมาคล่อมรถผม โอเค จะได้เห็นความแตกต่าง อันนี้ของผมมาบอกนิดนึงว่าผมโหลดไป ประมาณนิ้วนิดๆนะครับ อ่ะพี่ก้องเอาลงเลย ปึ๊บ โอเค
โอ้
สบายเลยนะ
เต็มฝาเกือบครึ่งหนึ่งของฝ่าเท้า
ได้อยู่ได้อยู่
มั่นคงเลย
มั่นคงเลยเพราะว่าจริงๆมันมามันก็สูงอยู่ระดับหนึ่งแหละ ผมโหลดหน้าลงมาประมาณนิ้วนิดๆนะครับไม่ถึงครึ่ง เพราะว่าถ้าโหลดเกิน นิ้วครึ่งปุ๊บเมื่อไหร่มันอาจจะทำให้ล็อกคอไม่ได้ผมเจอละ
แทบไม่ต้องขยับเบาะเลย
เห็นไหมฮะ
ผมยังต้องขยับเบาะเมื่อกี้อยู่
โอเค พี่ลองรถผมสักรอบหนึ่งอ่ะสตาร์ทเลยขี่วนๆดูเป็นยังไงเพราะว่าพี่เขาขี่ 368G มา ไปเลยครับ วนๆเลยวนๆเลย น้อยไปน้อยไปไปอีกไปอีก เปิดคันเร่งหน่อย โอเค โอเค
แต่ว่ายังเป็นมือใหม่ในวงการสกูตเตอร์อยู่
อ๋อ <laughs> ไม่ต่างกันครับ
ยังไม่ชินกับรถ
ความรู้สึกเป็นไงต่างกันไหม
คล่องตัวคล่องตัวครับ
อ๋อมันคล่องตัวอยู่เนาะ
แต่ว่าอันนี้มันจะไม่สูงมากเหมือนตัว
ใช่ไม่สูงเดี๋ยวผมจะลองขี่รถพี่ก้องดูประมาณเหมือนกันนี่แหละแล้วก็มาคุยกันที่พวกเราขี่รถยี่ห้อนี้มาแล้วเปลี่ยนกันขี่มันเป็นยังไง
อ่ะ 2 3
ดูเท้าผมนะครับเป็นยังไงประมาณนี้
อ่าฮะ
สูงใกล้เคียงกันกับพี่ก้อง อาจจะเทียบกว่านิดนึง1 เซน 2 เซน
มันเท้าดี
หาตัวมาไหมเนี่ย ครับ เฮ้ยดีว่ะมันขี่ได้แบบ
นะฮะ
มันได้วิ่งตอนขี่
พักเท้ายืนมัน
มันดีพี่
ได้มุมพอดี
ดี
ก็ต้องไปลองทางลุยดู
กำกึ่งออฟโรดนิดนึงอะไรเงี้ยพี่มันน่าจะสนุกอยู่
เราต้องฝึกใช้รถให้
ใช่มันต้องฝึกใช้รถได้คล่องไม่ใช่ว่าคุณจะ
ไม่มีคลัตช์ไม่มีเกียร์
<laughs> ใช่
เหมือนที่เราเคยขี่
torque มันอาจจะหมายถึงว่าแรงบิดแบบที่พวกเราเล่นคลัตช์เล่นอะไรอย่างงี้เนาะแบบมันๆตอนขี่พวกรถ มีเกียร์โอเค